เท ลาซานญ่าของ T Ning เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดียามเย็นๆจากเยอรมันค่ะ ตอนนี้ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วค่ะ แต่ยังอากาศดีนะทุกคนโอ้ยไป เราไปเก็บโคราบี้กันค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บถั่วลูก มาเก็บโคราบี้กับแม่เร็ว แม่เพิ่งทำกับข้าวให้พ่อเสร็จเนี่ย โอ้ย ดอกดาวเรืองเยอรมัน สูงยังกับดอกทานตะวันทุกคนเหล่าบรรดาโคราบี้ของ T Ning ปีนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวจะพาเก็บนะคะ เก็บไปรอบเดียวหัวเดียว สวัสดีค่ะทุกคน จากที่ปลูกโคราบี้มานะคะ ยังไม่ทำคลิปเก็บโคราบี้เลยเนาะ วันนี้เรามาเก็บโคราบี้กันนะคะ T Ning ว่าจะตำส้มตำนะคะ ก็เมื่อกี้ทำลาซานญ่าไปเก็บมะเขือเทศไป ไม่ได้ทำคลิปเลยทุกคน เดี๋ยวมาทำคลิปโคราบี้แล้วกันเนาะ โคราบี้นะคะ ก็ดูเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์มันจะมีแบบที่แบบกลมๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลักษณะสายพันธุ์มันเนาะ ที่นี่จะมีสองสีนะคะ มีสีเขียว แล้วก็สีม่วงนะคะ ทุกคนนี่สีม่วง ปีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย นี่ดูค่ะ มีหัวแตกๆด้วย เดี๋ยว T Ning จะเก็บไปตำส้มตำเนาะ จะพาทุกคนเก็บนะคะ แต่ใบเนี่ยก็เราปลูกเองเราไม่ได้ฉีดยานะคะ ก็สามารถทานได้นะ ทานแทน อ่า คะน้าก็ได้นะคะ แล้วก็แต่ว่าใบของสีเขียวเนี่ยจะกรอบกว่าสีม่วงนะคะ สีม่วงจะเป็นใบหยาบๆหน่อยนะคะ ไม่ค่อยอร่อยนะคะ ทานสีเขียวจะดีกว่า แล้วก็ในร้านเนี่ยซูเปอร์มาร์ทก็จะมีแต่สีเขียวขายนะ สีม่วงไม่ค่อยมีนะคะ เรามาเก็บหัวนี้กัน ใหญ่กว่าเพื่อนเลย อึ๊บ นี่ เขาจะเป็นหัวอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยจะเรียกว่ากะหล่ำปมเนาะ รสชาติจะหวานๆหนึ่งว่าคำว่ากะหล่ำก็คงจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเขาเป็นหัว ที่มีลักษณะเหมือนกับเอ่อแครอท นี่ โคราบี้หัวสวยๆของเรา แค่นี้ก็ตำได้หนึ่งครกแล้วค่ะ แทนมะละกออร่อยๆเลยค่ะทุกคนหนึ่งเก็บเอาไปทำแกงอ่อมได้ด้วยนะ วันนั้นก็ทำอะไรนะคะ แกง แกงส้มเนาะ ใส่ปลาแซลมอนนะคะ ก็อร่อย วันนั้นใช้หัวสีม่วงนะคะ ปีนี้หัวหัวไม่ค่อยสวยทางนู้นหัวสวย นี่ ก็มีนี่ สวยๆ นี่อีกหัวหนึ่งก็น่าเก็บ อึ๊บ อึ๊บ นี่ อือหือ ไปลูกไป ลงหม้อ <laughs> จ้า นายช่างใหญ่เรียกแล้ว โอ้ ลาสังยา <laughs> ไปเก็บต่อค่ะทุกคน ทานเป็นเพื่อนในช่างอิ่มมาก อุ้ยปาปริก้าใกล้แดงแล้วทุกคน อุ้ยลำนี่ก็โดนหนอนเจาะบ้างนะคะ ไม่มียา ปล่อยไว้นี่ก่อนเนาะ เก็บมาสองหัวพอ ไปตำส้มตำทุกคน ทดแทนมะละกอได้ค่ะ ใบยังงามอยู่ไหม บางอันไม่งามก็ตัดออก ใบเอาไปทำราดหน้าได้เลยนะ <laughs> ผัดซีอิ๊ว ทดแทนกันไป ฮ่า ปีหน้าปลูกอีกพันหนึ่ง อุ้ยนี่หัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย มาเก็บมะเขือเทศ เมื่อกี้ที่หนิงเนี่ยเก็บมะเขือเทศไปใส่ลาซานญ่าส่วนหนึ่งแล้วนะ นี่ก็ยัง อีกเยอะเลยนะคะ นี่ พันธุ์นี้อร่อย น่ารักด้วยเหมือนรูปหัวใจ แต่ก็น่ารักทุกอัน อุ้ยนี่เป็นพวงเลยทุกคน อื้อหือกำลังน่ารักเลย อากาศยังดีอยู่เลยนะคะ ถึงแม้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะมะเขือตอแหลกันเถอะทุกคน นี่ ต้นนู้นก็ดกย้อยแล้วค่ะนู่นนะ กินกับน้ำพริกอะไรก็อร่อย มะเขือของเรา ดกมากเลย นี่ อืม อืม นี่ มากทุกคนโอ้โหต้นนี้ก็เริ่มแดงแล้วค่ะเนี่ย นี่ <laughs> ขนาดปลูกทีหลังนะคะเนี่ย พริกช่อนี่ก็เริ่มแดงแล้ว โอ้โห เต็มเลย พริกชี้ฟ้านี่ เผ็ดมากเลยค่ะพันธุ์เนี้ย เผ็ดมากๆขนาดเขียวๆยังเผ็ด ทีหนึ่งพ่นไฟเลยเม็ดเดียว แต่ปีนี้เม็ดใหญ่มากทุกคน โอ้โหเม็ดเดียวนี่ ดูค่ะเม็ดใหญ่มาก เดี๋ยวรีบไปบ้านแม่ย่าก่อนนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ยมีภารกิจอีกแล้วนะคะช่วงนี้ยุ่งยุ่งนิดนึงเดี๋ยวค่อยเข้าครัวไปตำส้มตำแซ่บๆกันเนาะ มาแล้วนี่เดี๋ยวจะมาปอกเปลือก แล้วก็ตำ แทนมะละกอ นี่นี่สับๆเหมือนมะละกอเลยเนาะทุกคน ปรุงเสร็จเรียบร้อยใส่มะเขือตอแหลลงไปด้วยนะคะนี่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  อืม เท ตำแบบไม่เผ็ดมากนะคะ เรามาลุย นี่ขนม เหลือสี่ชิ้นค่ะทุกคน ช่างใหญ่ออกไปที่ทำงาน เดี๋ยวนี้จะชิมให้ดูนะ เสียงทีวีดัง วันนี้ขออยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะออกไปกวาดใบไม้ต่อ เบาทีวีนิดนึง หมูต้ม อร่อยค่ะ อืม เข้มข้น เหมือนหมูที่เราอ่ะ ต้มสุก ปรุงในหม้อ พอได้ยินเสียงมัน ขูดจานแบบนี้โดนด่า เวลา เวลาทานข้าวถ้าเสียงดังพ่อด่าอุ้ย พ่อพ่ออยู่บนสวรรค์นะ พ่อด่าแล้ว <laughs> นี่ อืม อืม กรอบ กรอบอร่อย อืม อืม ดูทีวีไร้เสียง มะเขือ ไปแล้วค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็หิวไปด้วยกันเดี๋ยว T Ning ขอทานต่อก่อนนะคะ แซ่บหลาย ขอบคุณมากมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ชื่อ